กลับมาแล้วครับพี่น้องครับทิดยักษ์ ผู้ชายที่มีสามหัวใจนะครับ เพิ่นไปหาปลา โอ้ได้อยู่ตัวนี้แหม่ คือกลับมาไว้เถอะวะ เฮ็ดจังไรเอานี่
มุดเอา
ฮะ
มุดเอา
มุดเอา มุดมุดร้อยจับน้ำน้ำผุนในน้ำนี่นะ
แนะนำ
บาด พวกน้องพวกเถอะวะ บ่ได้ใส่เงี้ยบ่ได้ใส่เบ็ดตัวนี้
บ่แล้ว
ถอดเสื้อออกแล้วก็เต้นลงน้ำเลย
แนะนำ
มุดจับเอา
ครับ
คือจับเอาตัวน้อยเถอะวะ โอ้บ่อยากเสียได้มุดจับเอานี่ บัดนี้มันคือทรงมีถือเบ็ดอยู่หมู่นี่ คันว่ามุดจับเอาตัวบ่ ฮะ
ฮะ
ตัวบ่
บ่ไปตัวดอก
มุดเอาติ
ครับ
พี่น้องครับปลาที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ครับมีปลาคออยู่ เอ่อห้าตัว ปลาอันนี้ปลาคาบของเพื่อนปลาคาบของอยู่สามตัว ปลาเอ่อเอียงก็ขึ้นนี่ฮะ ปลาก็เนี่ย จำเออจำว่าอะไรปลา
ปลาสลิด
บ่เป็นปลาสลิดปลาอย่างไร
โอปากกา
เออปลากาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาขาวอีกสามตัวครับ รวมแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวพร้อมกับ ตัวที่สิบสามคือ แมงกีเตา แมงกีเตาแมงตัวนี้ มุดเอาวะตี
มุดเอา
ป๊าดบอกเงือดเถอะวะ บ่ต้องใส่เบ็ดยาก
ไม่ได้ใส่เบ็ด
สิเฮ็ดจังไดกินล่ะบัดที่นี่สิเฮ็ดจังไดสู้หมูกิน
จักสิเฮ็ดหยังกิน
เออ บอกถือไปล้างก่อนไปเอาไปล้างน้ำนะฝุ่นฝุ่น โอ้ ยตายแต่ว่ามุดเอานี่ไหม ว่ามัน เพิ่นไปแต่เช้าแล้วพี่น้องครับ ไปผู้เดียวซะแหม่ คือว่าสวนสาวเมไปนำว่าสาวเมบ่ว่างบ่มื้อนี้ ฮะ
ว่า
สาวเมบ่ว่าง สาวแตงโมก็บ่อยู่
บ่อยู่
ฮู้ไปว่าสาวแตงโมหนีไปแล้ว <laughs> บ่อยู่กับบ่เงินมันบ่ บ่ว่างกับบ่เงินไปผู้เดียวเลย
ไปผู้เดียว
เอ้ย สมัสิสะอ่อนเนาะภาษาผู้หญิงเนาะยัก อืม ทีหลังคือบ่มุดเอาตัวใหญ่มุดลงไปบ่พอตัวใหญ่บ่
บ่
พอแต่ตัวส่ำนี้ พี่น้องครับอันนี้มันเป็นความสามารถพิเศษนะครับของทิดยักษ์บ่ได้ใส่เบ็ดบ่ได้ใส่หวิงบ่ได้ใส่แหบ่ได้ใส่ดางบ่ได้ใส่สะดุ้ง บ่ได้ใส่มอง ทุก อย่างทั้งสิ้นครับ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่น ไปฮอดคลองน้ำหม่องเก่าหมู่บ้านนี่ ที่เพิ่นไปหาสาวเมถือสาวเมอะไรกลับขึ้นมาเนี่ยเพิ่นกะ ไปแก้เสื้อแก้ผ้าเต้นลงน้ำมุดจับเอาเลยพะนะอุ้ยคือคักคือแหน่เถอะวะ ปนเด้อล่ะบ่ปนกับต้มส้มแซ่บๆเด้อได้ยินบ่ <laughs> เออแล้วแต่สิเฮ็ดให้มันอยากหามาผู้ใดก็กินน้ำหมดละเขาจะกินฮอดก้างอืม
เป็นคน
<laughs> โอ้คักคักคักคือกลับมาไว้เถอะบู
จับอีกแล้ว
สิไปอีกโอ้สิไปอีกอยู่พี่น้องครับเพิ่นสิไปอีกอยู่หิวข้าวบ่ฮึเออเพิ่นหิวข้าว <laughs> ไปเถอะดิส่วนน้องเมย์ไปนำเด้อคือว่าส่วนส่วนบ่
ชวนอยู่
เออส่วนอยู่ไปบอกควรเขาเขาตีนแดกตกน้ำซะล่ะเข้าใจบ่ <laughs> ไปหาปลาเดี๋ยวพาไปน้ำแหม่เพราะว่าพระเพิ่นเมตตามหานิยมเพิ่นบ่ให้พ่อปลาพ่อเจียดเด้เวลาไปหาอยู่หากินบ่ต้องไปแขนพระไปน้ำ
จะสมพอแหละมันจะโทษบ่มา
เออเออถึงว่านั่นไอ้นั่นเห็นว่าถามไอ้เมย์เบิ่งเพิ่นสิไปน้ำบ่ถามมึงพุ่นเพิ่นหนึ่งเขาอยู่นั่นถามเนี่ย
ไปเยอะ
มึงจะตอบแทนเขาไหมเดาใจเขาได้ปะนั่นบ่หมอนี่ไหมอืมพี่น้องครับอันนี้ก็สิเอาไว้ถ่าเบิ่งซะละอย่าอย่าเฮ็ดกินเถอะไว้ถ่าเบิ่งเป็นทีละลึกซะครั้งแรกในชีวิตเฮ้ยกระปิงนั่นกระปิงเห็นบ่นั่นกระปิงนั่นกระปิงกระปิงเห็นบ่กระปิงนั่นน่ะจับขึ้นมามันกระปิงนั่น
ไหน
นั่นน่ะกระปิงนี่นี่กระปิงนี่
เอ อ
มาใส่
นี่ นี่
มันมันปลาโค
นี่กระปิงพี่น้องครับ
มันบ่แม่นขี้ไส้เดือน
เฮ้ย
ไปเรียน
ขี้ไส้เดือนเพราะว่าอันก็เอาอันก็เอาใส่อันนั้นเอาออกไหมพี่ยักษ์
เออ เนี่ยคือว่าไปบักนี่ตัวตาเห็นวะโอ้ย
ก็เอาใส่ในอัน
โอ้ยบาได้กอบเป็นคน <laughs> สิทธิ์ดอกมึงมาที่นี่เห็นว่ามาที่นี่มึงจะตัวกูมาที่นี่บาได้ปลาเขาสิทธิ์เอาหัวไม่ <laughs> มากับปิง โอ้ย
ไส้เดือน
ขี่ไส้เดือน
บักแง งมาตัวกูคักแท้ว่าไปมุดน้ำเอาอันนี้ไหม พี่น้องครับปลาเป็นไปสิทธิ์นะครับเบากวับเป็นไปสิทธิ์มานะครับ
เพื่อนเอาใส่กับกระโปรงขี้กระเดือนค่ะนะ
หลาน หลานชายสายันวันลุงเป็นไปสิทธิ์มาครับแต่ว่าที่ยากมาตัวอาจารย์คุ้มว่ามุดน้ำร้อยเอามุดน้ำจับเอาอืมขัดมันบ่พอกับปิงนึกว่าฉีกไอเดียนว่าหั่นน่ะกะสิเสียอีหลีตัวละเนาะหยอกที่ยากเลยซื้อละพี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายละ
บ๊ายบาย
ไปแจ้อีกแล้วนี่มันกำลังแดดแล้วที่นี่รับรองได้แท้ละว่ามันมันขึ้นบ่แจ้งมา
อืม
เออเอาไปแจ้ไหม